อาจารย์คะสิ่งที่เราได้ยินและก็น่าสนใจมากเลยในการพยากรณ์อากาศนะคะคำหนึ่งก็คือการวัดปริมาณน้ำฝนค่ะแล้วเขาก็จะบอกว่าวัดปริมาณน้ำฝนได้เท่านี้มิลลิเมตรเท่านั้นมิลลิเมตรเขาวัดกันยังไงคะ
ครับอันนี้ดีมากครับเพราะว่าเด็กจะสนใจกันเยอะ
ค่ะ
คือก่อนอื่นเราจะมาดูแก้วตวงนะ ใช้ถังเนี่ยตวงเครื่องที่เราผลิตเนี่ยปากถังเนี่ยฟ้าง8 นิ้ว นะฮะ พอเราเปิดปากถังออกมาปั๊บเนี่ยมันจะมีกลวย นะก็อันนี้ก็พึงสังวรว่าฝนตกลงไปเนี่ยง่ายแต่ระเหยออกยาก เราจะมีกลวยไว้บางทีเพราะเรา3 ชั่วโมงตรวจครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะมาตรวจทุก3 ชั่วโมงครั้ง นะก็ในกลวยนะ อันนี้ก็จะมี อันนี้อันหนึ่ง ถังเล็กอันนี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่เป็นตัวเก็บน้ำฝน การวัดฝนเนี่ยเราก็จะมีแก้วตวง แต่นี่มันมีสองอย่างว่า ถ้าเรามันมีแก้วใช้แก้วตวงก็ได้ หรือจะใช้ไม้บรรทัดยางก็ได้ วัดได้สองแบบแต่ที่สากลเราจะวัดโดยแก้วตวง ภาชนะแก้วตวงอันเนี้ย เราก็ต้องขีดสเกล นี่ก็ต้องเอาปริมาตรของ8 นิ้ว มาขีดไว้ด้วยมันใช้ถังอันนี้แก้วนี้ต้องใช้8 นิ้วดูแก้วตวงนี้นะ ปากเนี่ยมันเหมาะสำหรับ จับ เอาโป้งนิ้วชี้หนีบเอาไว้
ค่ะ
ให้อยู่แนวดิ่ง นะแล้วดูก้นมันแหลมเรียวออกมาเพื่อประโยชน์ในการอ่าน ทศนิยม อ่านเศษของน้ำฝน ทศนิยมมันก็อ่านง่ายขึ้น ถ้าก้น ไม่แบบนี้เราก็จะอ่านลำบากหน่อยแต่ฝนไม่ถ้าแก้วไม่เรียวแบบนี้นะ อ่านทศนิยมลำบาก นะ วิธีการนั่นแล้วก็ แต่เนี่ยนี่มีข้อเสียอย่างตัวนี้จะชอบตี เราต้องระวังด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเสียเงินอีก เอา อันนั้นที่โป้งที่ชี้เนี่ยแล้วก็ ยื่นไปแล้วก็พยายามเอามือคุมขอบเขาด้วยเพราะว่า เดี๋ยวมันตีมา แล้วก็รินน้ำ ฝนออกไป จับ ใกล้ๆมั้ยกล้องจับใกล้ไหมเนี่ย เราก็วัดดูถ้าเกินถ้าเราวัดได้ แล้วแต่เราถ้าเราเล็งได้10 มิลเราก็พอก่อน10 มิล
ค่ะ
นะ10 มิล พออ่านเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าปริมาณน้ำฝนมันเกิน10 มิล
ค่ะ
เราก็ต้องถ่ายทิ้ง เติมส่วนที่ขาดลงไปใส่ไปอีก
ค่ะ
แล้วก็ทำกรรมวิธีเหมือนเดิม ก็เทน้ำลงไป อ้าวเทปั๊บ เราลองอ่านใช้กับวิธีอ่านดู กี่มิล
ประมาณ 0.3 เกือบ 0.4 อะค่ะ
ก็ปัด 0.4 นะ
ค่ะ
ก็อ่านอันเดิมได้ที่อะไร10ก็ 10.4 นะนี่ก็คือวิธีการอ่าน
ก็ 10.4
นะ
ค่าปริมาณน้ำฝนที่ได้บอกอะไรเราได้บ้างคะอาจารย์
ถ้าฝนทั้งวันเนี่ยวัดได้น้อยกว่า 0.1 มิลลิเมตร แล้วก็บอกว่าฝนวัดปริมาณไม่ได้แล้วก็แจ้งฝนวัดปริมาณไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าฝนตั้งแต่1มิลลิเมตร จนถึง10มิลลิเมตร อันนี้คือฝนเล็กน้อยเราจะบอกว่าฝนตกเล็กน้อยวัดได้เท่าไหร่ก็ว่าไป ถ้าฝนตั้งแต่ 10.1 มิลลิเมตร จนถึง 35 มิลลิเมตร คือฝน ปานกลาง นะฝนปานกลางถ้าฝน 35.1 มิลลิเมตรจนถึง 90 มิลลิเมตร ฝน หนัก ฝนหนัก
ค่ะ
ถ้าเกิด 90.1 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าฝนหนักมากก็นี่คือปริมาณน้ำฝนอันนี้เราเทียบ 24 ชั่วโมง 07 วันนี้ถึง 07 วันรุ่งขึ้น นะแล้วเราก็เตือนว่าถ้าเกิดเกิน 90 ขึ้นไปเนี่ย อันไหนที่บ้านที่อยู่ใกล้เขาเนี่ย โอกาสจะถล่มได้
ต้องระมัดระวัง
ระมัดระวังก็นี่เราก็จะมี ถังวัดน้ำฝนอีกตัวหนึ่งนี่คือเราแจกให้ชาวบ้าน อันนี้ถังวัดฝนเตือนภัย
ค่ะ
แจกให้ชาวบ้านทุกอันเลยอ่านเองเลยตรงนู้นตรงนู้นคือหมายความว่า ตั้งแต่100 มิลลิเมตรขึ้นไปเนี่ยให้ถือว่า โอกาสที่แผ่นดินอาจจะถลายออกมาได้
ค่ะค่ะแล้วนอกจากนี้ยังมีเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนแบบอื่นอีกไหมคะ
ครับมีครับก็ที่เราเห็นก็แต่เราจะใช้เป็นกราฟนะ
ค่ะ
บันทึกกราฟก็นี่คือแบบกระดกนี่แบบกระดก อันนี้แบบไซฟอนอยู่ตรงนู้น